คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
กราบสวัสดีสวัสดีนะจ๊ะก็กลับมาพบกับน้องโซดาอีกแล้วนะ วันนี้เราก็อยู่ที่เกมยิงปลาภาคสี่นะพี่ๆก็ทุนค่อนข้างที่จะมาหนักพอสมควรเนาะวันนี้ก็มาในทุน หนึ่งหมื่น บาทนะก็ มาลุ้นกันว่ากับทุน หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้นะมันจะปังแค่ไหนนะจ๊ะพี่เดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ขึ้นก่อนก็แล้วกันเนาะมาในทุนหนักๆก็ใส่ไปเลย bet หนึ่งร้อยห้าสิบนะก็มาดูกันว่าจะหมูหรือจ่านะวันนี้ สำหรับใครที่ดูอยู่นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ <coughs> กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องโซดาด้วยนะจ๊ะ อุ้ย เรียบปลาสีทอง เออเลิศ อย่าลืมนะวันนี้ทุนเรามาหนึ่งหมื่นบาทนะหรือว่าหนึ่งแสนเครดิตนะจ๊ะพี่ๆ ก็มาลุ้นเอาว่า ในช่วงท้ายๆช่วงหลังๆเนอะมันจะ เป็นยังไง มา ได้วงล้อ มาลูกศรจะลงหรือเปล่ารอบที่สอง เอิบสวย มาอีกหนึ่งรอบถ้าลงอีกหนึ่งรอบน่าจะสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า อือหือนิดเดียวนะไม่เป็นไรนะบวกมาอยู่ที่หนึ่งหมื่นหกพันเครดิตนะจ๊ะพี่ๆ <coughs> ก็สวยอยู่อะไรอยู่นะเออไปเรื่อยๆโอ้โหตอนนี้เรามีกำไรขึ้นมาแล้วนะหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันห้าพันบาทนะพี่ห้าพันสี่พันแล้วนะ ก็ อย่างที่บอกไปเนาะเพราะว่าช่วงนี้เรามาแบบเกมเร็วนะมาเร็วไปเร็วนะได้เร็วแล้วพอเร็วนะเออ ช่วงนี้เรามาแบบว่าเล่นให้ดูเบ็ดหนักๆนะ ถ้าเบ็ดน้อยๆมันก็ไปเรื่อยๆไง แต่ถ้าพอเรามาแบบเนี้ย เบ็ดหนักๆแบบนี้คือเราจะรู้เลยนะว่ามัน มันจะได้หรือไม่ได้นะเว้ย แตกดีจ่ายดีอยู่นะสำหรับมังกรเขียวในด่านนี้นะมังกรเขียวเหนียวซับโอ้โหโบนัสเข้า อืมสามหมื่นแล้วพี่ สี่หมื่นอืมสวย โอ้โหเอ้ยห้าหมื่นไหม โอ้โหหยุดอยู่ที่สี่หมื่นเก้าพันเครดิตนะจ๊ะพี่พี่โคตรโอ้โหตอนนี้ สองหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะสองหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะแสดงว่าตอนนี้เรามีกำไรแล้วนะพี่ หนึ่งหมื่นบาทนะแต่อย่าลืมนะเราเล่นเบ็ดหนักนะเราก็ได้หนักเนาะอย่างที่บอกไปนะช่วงนี้มาเร็วไปเร็วนะพี่เออ มาเล่น แบบใส่แบบทุ่มๆเลยนะเออไม่มี fake news นะอย่างที่บอกไปนะเราแบบ เล่นให้เห็นทุกๆวันนะ ก็เมื่อวานเราก็บวกมานะเออเราก็เอาเอาไอ้ไอ้กำไรนะกำไรจากคลิปที่แล้วเนี่ยมาสานต่อเนาะเราก็วันนี้ก็เลยมาในทุนไอ้หนึ่งหมื่นบาทเนาะแล้วก็เนี่ย ตอนนี้จะขึ้นมาสองหมื่นแล้วนะพี่เออ เอาไงเราอ่ะเออ พอพอแบบว่าตอนนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยนะอืม เออสำหรับใครที่ดูอยู่นะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะน้องโซดาเล่นเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะแต่ถ้าใครสนใจนะสามารถจิ้มลิงก์ที่น้องโซดาปักหมุดไว้ได้เลยนะจ๊ะหรือลิงก์อยู่หน้าช่องนะก็จิ้มทักทายกันเข้ามาได้นะจ๊ะ เห็นไหมช่วงนี้ จ่ายดีจัดนะพี่ๆเออบวกมาอีกแล้วนะหนึ่งหมื่นห้าพันเครดิตพี่ๆเอ้ยโคตรเอาเรื่องนะเออ หืมสวยอะ โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สองหมื่นสองพัน เครดิตพี่ๆมาอีกแล้วรอบนี้ก็มาอีกแล้วโอ้โหโอ้โห บวกมา สามหมื่น เครดิตโอ้โหโคตรเอาตอนนี้นะกำไรบวกมาแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับพี่ โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอประมาณที่นี้เนาะเราได้ต้องขอให้เป็นอย่างที่น้องโซดาบอกไปในหลายๆคลิปเนาะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วสำหรับ bet หนักๆในวันนี้เนาะถ้าใครอยากดูใน bet เท่าไหร่นะคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ ไว้เป็นกำลังใจให้น้องโซดาด้วยกันละกันนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า